สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้ แม่นผู้สาวยูทูบเบอร์จะมาแต่ไทยบ่ คือบ่เคยเห็น ฮะสบายดี <laughs> กล้วยทอด บ่ทันได้ลอกกะสิเอิ้นเขาอันกินแล้วบ่ <laughs> ลอก เออ อ่ะมาเลาะตลาดพี่น้อง ที่เบี้ยมาเบิ่งว่ามันสิมีหอยกระต่ายบ่ เอาเมื่อปล่อย หอยขี้กระต่ายเดี๋ยวนี้มันอึดเด้ขนาดแบบว่า น้าบ่าวไปหานั่นได้บ่ได้หลายเนาะแต่ว่าแม่ที่เพิ่นอยากกินแม่ก็เลยกินมื้อก่อนที่เอาน้อยเดียวนึงไปปล่อย แต่ว่าปลาดุกกินแล้วบ่จักเอาลงอ่างปลาดุกนำ มาเบิ่งที่มันมี หอยเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีได้กินหวานๆ
เลือกเอาโลด
เออ
ปลาใหม่
ปลานี่งามเลยเนาะ เอาปลาต้น ซื้อหยัง
อืม มาอยู่เบิ่งป่าเพิ่น
เอองามมะลิเนาะปลาดูดบ่เนี่ย
เออ บ่ป่าโง่
เออมันลงโง่ งามมะลิ
ป่าเสื้อโง่
อืม ปลางามๆเด้ปลาลงโง่ ตลาดนี่คือคืนตลอดพี่น้องอันนี้ก็ปลานี่ใหญ่
30,000เลย
ยาปัวความดันเลือดสูง กัดไขมันเส้นเลือด เลือด
เออปลา
ยาฟอกเลือด
เด้เราหากะมาอันนี้ก็ได้ ปลาลงโง่เนาะ
ยาดีลงขาว
เพิ่นหากะมา
ขับน้ำขับปลา มดลูกหย่อนยานบ่เข้า
เออทางนี้มีข้าวปุ้น
ยาบำรุงร่างกาย
ส่วนไหนออกเฮ็ดข้าวปุ้นกินอยู่
เพิ่มกำลัง ยาปัวหัวใจวาย หัวใจปิว ยาปัวประสาทหัว
ทางนี้ยาปัวพยาธิ
ยาปัวโรคบ้าหมู ยาปัวข้อเหนียว ข้อใหญ่ ข้อกินเลือด ยาปัวต่อมลูกหมากโตใหญ่ พร้อมนั้นยังมีสุดยอดยา
มักทุเรียนก็มีได้พุ่นนะพี่น้อง
เพื่อปัวพยาธิต่างๆ ยาทุกหน่วยนี้แม่นได้ผ่านการกวดกาจาก
เอามาซื้อหยังแม่ชิงช่อง เออ ไปได้ชิงช่องไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
ที่ช่องออกโรงเรียนแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกนำมันอันนั้นหะบ่ยังเฮ็ด
เขาคอยลิ้น
เออยังไปเฮ็ดเวียกไปอันอิหยังก็
ไปเฮ็ดเวียก
ดง วงดนตรีเนาะ
เออปกติ
วงเสพไอ้พี่ไทย อืม
มาชื่อเถิงมาเจ้า
แม่นมาซื้อเครื่อง มาอะไร
มายังสบายนี่มายัง
<laughs> เจอคนบ้านเดียวกัน อืม ผักเฮ็ดหูหนูแบบธรรมชาติ นี่ก็ประมาณ เอ่อ10 บาท20 บาทพี่น้องเขาเจ้าขาย ผัก อันนี้แม่งเนี้ยนี่ จุกจีปะ
แมงแคง
แมงแข้งวะเนี่ยแมงแข้งยังอันนี้
ซีมึงก็ได้ ที่มึง
แมงแข้งยังได้นี่นะ
มันแข้งโม่
แม่นบ่ บ่เคยอันนั้น
มานะไผผ่า
กินนะกินอันนั้นเนาะ
ซีมึงก็ได้
จังว่าบ่เคยกิน <laughs> คือแมงขนูนเนาะ
10,000
จักโตค่ะ
11 โต
11โต 10,000แดงเอาวะ แมงแข้ง นี่พี่น้อง20 บาท11โต20 บาท โตละพัน 10,000บ่ สามทงเลย โตละบาทครึ่งพี่น้องทงละ 10,000ถือเอาซะ หมางมันได้แดงมันสิตายก่อน แมงแข้งขอพี่น้อง อันนี้ห้อยสลีบ่ เอาไหนซะ โอ้มันเป็นหอยสลีเนาะ อันนี้เห็ดเพาะ
เท่าไรกันซื้อบ่ ปลานี่
เห็ดเพาะมันหักก็ออกบ่ทางนี้เลย เห็ดเพาะ กินแต่เห็ดเพาะว่าซั่น นี่เด้ นี่ท้องเทนี่ ฮะ <laughs> ทง50ฮะ มะขามเอามาไว้คัดผิว ต้องหาพันเนาะ ขัดผิว FC วันแหล่ลาย อ่ะ เอาไหมซะ ใช่ละเงิน ไปยัง
จักแมนติบ่ แมนบ่กี่ห้อยกระต่าย
กี่แม่นบ่ให้กระต่ายนี่
ถามเราหั่นแหละก็สิแม่นนั่นแหละหากระต่าย 70โลปลาย โล6 โล6 กรัม
หอยขี้กระต่ายนะ
ให้ปล่อย
ปล่อยเห็นยัง <laughs> เมื่อแม่ก็อยากอบแล้ว ประมาณ100ป้าย
หน่วยมันน้อยๆบ่อันนี้ใหญ่ละเขือบางดอกมันยาวปีมันบอก เนี่ยบัดนี้นะ
ตอนนี้ก็มันสวยแล้วคนก็อยากเริ่มบางๆได้พี่น้อง
ได้บอก ลามปลาอันนี้เด้
แม่นติ
ปลาหนัง ไปเห็นอยู่ไปถามพระเจ้าว่ามาเขือป่า เอาประกาศเล่นะมัดละพันบัดนี้
<laughs>
นั่นแหละตะกี้เขาไปเที่ยวมาเลย
เห็นมาเราอยากได้ฮันเด้
บ้านนี้ยังได้ ก็เลย
ฮันเดเราบ่ได้จือ
โอ้โห
เราอยากได้กกมะเขือบ
อืม
พอเฒ่าลูก
นน
า
ดก 16 คน
สว่างนนสว่างนนสว่างบอก
เขือบาบางฮันเด
เมื่อแล้วบ่ลูกชาย
้ ดอกมันยาว
โอ้ยเมื่อตัวมันจะได้เมื่อนี่
ขี้คุยเนาะมากันเนาะ
เอ้า เป็นจะว่ากี่คือเป็นโทรไปหาบ่
คือบ่ได้โทรไปหาเลย
เพิ่นเอาโทรไปหาที่เจ้าคือบ่รับ
โทรตอนใด
ได้ใช้อยู่ใช้ฉัน
ก็อยู่บ้าน
โอ้ยโทรไปบอกกันแล้วว่ะ
ตา
บ่
มาลิน
เลยบ่ชื่อลูกหลานเลยเนาะ
เฟซลูกอัน
เอน่ารัก
พอก็มีอยู่หาเราบ่เห็นโทร
น่ะ
เออ ขี้คุยเนาะปะตอนบ่ทันมาคือว่า
มาแล้วพอถามมาแล้วโทรอยู่ว่ะ
ถามดีอยู่บัดมาแล้วบ่ได้โทรเนาะ
ก็โทรอยู่ <laughs> โทรอยู่แต่นี่บอกว่าตัวอีกโอ้ตัว
พอห้องท้องบ่ห้องท้องแล้วเนาะ
มาหงทอง
มาก็ขี้คุยเนาะ
พริกก็กองใหญ่ๆเด้อ
สิออกเลย
จอกไหม
สิออกแล้วหมด
ยังมาพี่ลูกเพิ่นจากไปยังมา
อายุ60เดี๋ยวเขาให้ยา
เออ
ไปสิมาอยู่บ้านบ้าน
สิบำนาจแล้วบ่
เอาแล้วพี่นา
มันยืนมันก็ราคา
เอาเก็บไปก่อนพ่อเฒ่า
เท้า
ขอบใจดีมีแห้ง
บ่พ่อใหญ่หากมันก็เอาบ่
ชื่อหยังก็พ่อเฒ่าหยังก็
หรือว่าเอาแต่หมากมันหั่น
พ่อเฒ่าหยังก็ชื่อเจ้านั้นลืมเลย
เป็น
พ่อเฒ่าเขตเด้ตามหาน้องสาวเนาะ ตามหาน้องสาวเพิ่นอยู่เมกาเด้ที่ว่าน้องสาวเพิ่นมาเจอคลิปเองนะลูกเพิ่น16 คนน่ะเด้
ตอนนั้นที่เจ้ามาบุญเนี่ยเนาะ
แม่
เป็นเข้าได้นี่บ่โทรมาหาเลย
ไส
น้องสาวก็ได้
เอ้าบ่โทรมาเลยเหรอ
จักเลยจักเลย เขาโทรไปก็บ่รับ
น้องสาวก็บ่โทรมาเลย
เอ อ
จะได้หาซื้อ
ยังลงยัง
จักหากะเลาะเบิ่ง
เราไปซื้อ
เลาะเบิ่งของตุ้มก็มีบ่
ตู้
เคยเห็นบ่อ้าวตะกี้คือมันมี
ได้ยังบ่ได้มา หืม ทางนาว
หกหน่วยหา
เอาก็ซื้อเมื่อแม่นเฮ้ยว่ามันหมดแล้วนี่เฮือน
เอาหกหน่วยหา ส่วนอยู่เราอะส่วนอยู่เพื่อนเรา <laughs> อยู่ในตะแล้วนี่บ่ เออ ลายกก
ก็มาเล่นใหม่
กกเดียววะนี่ กกเดียว
มันดกค่ะมันหลายปี
หาเองบอกหาคันบัด
น้ำลายบ่มะนาวอันนี้นะ
สิพากันกินแต่ได้ออกมา
อยู่บ้านเฮานะ3หน่วย5,000
ระวังอย่าลานหล่มใส่ป่า
บ่จื้อรหัสเขานั่นนะ รหัสเขาแอปนะ บักนาวเราก็ปลูกแต่บ่ทันใหญ่มากแล้ว
บ่ใส่เพชร บ่ใส่เพชรเด้อ อืม อ่า เก่ง โถ ระวังหล่มเด้อ หืม หยัง อีสัง มาแขวง มันกำลังเป็นดอกกู นี่เลย เด้ป่าค่ายยัน เมื่อไร เมื่อไร ใช่เลยลานก็ได้หูเด้ป่าเห็นป่ะป่าเออถือเอาลูกถือเอา
เห็นว่าป่าฮะ
เออถือเอาไปละจังกิน
ช่วงนี้สลัดเป็นเห็ดเพาะเนาะ
โดย แกงย่างย่างเออถือเอา ไปละจังกิน มามามาแอะ
เบิ่งพี่น้อง ออกมาเป้าไว้อยู่รถแม่แข้งหลักบินไป <laughs> มัดแน่นเลยเจาะอันนี้เอาเนาะ โต้ต้นละบาทครึ่ง
จะโตก็จะโตสิพันบ่
11โต10,000
อืม
ถึงแล้วตอนไหนแม่ซื้อต้นละ2,000 วะ
ตอนนั้นมันยังอึดอยู่
อันใดไม่แข้ง อันนี้ถือกว่าอยู่ตลาดหมากนาวเฮาอันนั้นเอามาแต่สวนลุงบุญเลิงเริ่มใหญ่เติบแล้วแต่ว่านอนไปกินอัน
ใหญ่มันอยากตายมันเป็นอันก็คือดวงกินร่ำมันเนี่ยมันตายยืนสนเลย
ใบมันเนาะ นอนเจาะนะก็ได้ห้อยจูบห้อยจูบกับห้อยอันนี้ที่สิเอาไปปล่อย หาซื้อกินยากยากห้อยนี่ค่ะพี่น้องห้อยขี้กระต่ายห้อยอันโข่งแบบที่ไปเก็บหั้นนะ ก็เลยว่าสิเอาไปปล่อยนี่ แม่อยากกินก็บ่ได้กินดอกเพราะว่ามันยังน้อยอยู่ ให้มันขยายพันธุ์ก่อน มันมืดเลยเดี๋ยวนี้อยู่ทงแล้วก็อันนี้10,000แต่เก่านี้20พุ่นได้ส่ำนี้อันเดี๋ยวนี้10ถูกลงเลย หมากเพชรเอามืดเลยมืดรุ่น ก็หากระดอกใหม่ อันนี้เอาเมื่อไหวอัน คัดผิว อันนี้มะแข่ง มะแข่งบ้านเฮาก็บ่มีกินแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
กำลังดอก
กำลังดอกวะ
มันชวนนี้
ดอกมันนี่ปะ
เออข้างล่างค่ะ หมดเมื่อบัดนี้มัดแล้วก็อย่ามันปิ้ว
อะไรคนอยากตกนั่น
แดงว่าปลาดุกมันกินบ่หอยเหรอ
กินสิ
กินบ่
บ่
กินเขาแหละ
พูดเป็นปลาหน่อย
ฮัลโหลพี่น้องทิพย์สิเอาเมื่อปล่อย แต่ก่อนฮะเคยปล่อยหอยนะมันตายเพราะว่าเฮาขุดน้องตื่นเนาะน้องตื่นแล้วอีกอย่างก็เฮาบ่ได้เอาจอกเอาหยังมาใส่หั้นเด้แต่ว่าเบิ่งจากที่เลี้ยงเอาหอยสลีมาลองลงในหนองหั้นนะแล้วมันแผลหลายๆก็เลยว่าเอาอันนี้หอยนี่ไปลองเบิ่งแล้วก็สิเอาลงหนองนำให้มันอันนั้นมันขยายไปแล้วก็ตอนนี้พี่น้องก่อนที่จะกลับบ้านก็สิไปเบิ่งกอไผ่ก่อนสิไปเบิ่งกอไผ่อยู่หน้า IC เนาะตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านพี่น้องเฮาก็สิกลับสองคนเพราะว่าน้องสาวเพิ่นสิไปสวนต่อส่วนเฮาก็สิเมื่อแล้วก็ไปหาปลูกต้นไผ่อยู่แล้วตัวถงพอดีสิได้พา FC ลงไปเบิ่งสวนเลยเนาะไปเบิ่งหน้าเลยตอนนี้น้ำเต็มเลยพี่น้องแต่ว่าทิพย์คือสิบ่ได้ไปคนเดียวทิพย์ย้านบงต้องเอาเพื่อนไปด้วยเพื่อนน่ะบ่ย้านบงเด้ตอนนี้เส้นทางนี้ก็ดีแล้วได้พี่น้องตอนนี้เส้นทางบ้านตั้งโกนนี่ก็ถือว่าเป็นทางใหม่เลยได้เป็นทางปูยางเรียบร้อยแล้วหากันแล้ววังประมาณฮอดเดือนละบ่เนาะหากันแล้วใหม่ๆมันมาเลยพี่น้องแต่ก่อนครัวนี่ก็เป็นครัวใหม่เด้แต่ว่าปัจจุบันนี่เพิ่นมาเปลี่ยนเป็นครัวเล็กแล้วเพราะว่าเพดูดุตอนนี้เป็นครัวเล็กเรียบร้อยอันนี้เป็นบ้านตั้นโกนเป็นบ้านน้องเคยทิพย์เฮาสิเมื่อทางลัดเด้ตอนมาเฮามาทางลัดแต่ตอนนี้มาทางลัดทางนี้ก็จะไปสอดคำประแดหรือว่าไปสอดบ้านที่มีไฟกันน้ำหั้นเด้พี่น้องแล้วก็จะฮอดบ้านโนนสว่างพอดีไปผ่านเฮือนหมู่ทิพย์สิชวนหมู่ลงนาแซงเลย
ตอนนี้ป้านางยังแลซื้อพุยให้แม่ใหญ่ พุยเพิ่นสิเอาไปขายหรือเอาไปอันนะนานี่แล้วลงไปซื้อ
มาซื้อปุ๋ยให้อีแม่พี่น้องอีแม่สิไปหาขายเข้าตลาดบัดนี้
พอดีไปหาซอยเลาเลย
ตอนนี้จักโมงแล้วยังทันได้กินข้าวซ้ำ 8:10 น.แล้ว เอาปุ๋ยมาส่งให้แม่ ว้าสิไปได้บ่นี่
ตลาด
มันไปได้อยู่บ่นี่ฮะ
ตลาด อัน
<laughs> มันไปได้อยู่บ่นี่
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้คันบ่ไปที่สุด
โอ้ย
ตำแวนเลย
<laughs> ไปบ่ได้ก็ได้อยู่แล้วนี่เดี๋ยวนี้บ่ได้ห้ามนักบ่ได้แล้วได้
ไปห้ามไปสู่ห้ามไปไหวทางไหน
<laughs>
โอ้ผู้ไปทางมาพุ่นอ้าวสิห้ามเธอกระบอยหวนกันให้
โอ้ย เดี๋ยวมันหัด เพราะว่าป้ง
หอยปากแดงก็มี
บ่ห้ามจะได้พี่น้องเอ้ยนักนี่มันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้
พวกใหญ่ก็มีเลยทุก
ไหวไส
เชะเชะงัดชะละงัดงัดสิป้องอันนี้งัดไว้ลูก
สิป้องหันบ่
สิหายจ้ะ เก็บมาแต่วัด
เป็นยัง
มองมาค่ะ เป็นกะมองมุกแตกจังเนาะ
อือ
มานะจะห้ามเอาสินะ
ก็ห้ามนั่นนั่นแล้วมันสิอันนั้นจะได้สิ
ห้ามพันใจบ้า
ใส่บายังสิเว้โอ้ยนี่ก็ได้ยังไว้มันสิรูดแล้ว
บัลละกุกเสียเข้าเบื้องเด้ปากบนเบื้องนะพ่อปาก
ก็เทินว่ามันทรายแล้วก็มากินข้าวอยู่ตลาดแล้วก็กลับพี่น้อง เริ่มเจ็บหัวเลยกลายเวลากินข้าวแล้วจักโมงแล้วว่าเดี๋ยวนี้
จักโมง
ว่า8:30แล้ว จุดสัน <laughs> เบิ่งมือมือ
ตัน
ไปกดยาดำขนาด
ไปเอา
เอายังเอาหน่อไม้มาไว้พี่น้องหน่อไม้เนี่ยต้องได้พักไว้ก่อนเนาะโอ๊บพักไว้ก่อน โอ้ลืมว่าสิเอาหอยไปปล่อยซะนี่แน่อันนี้สิเอามาปล่อยลงน้องนี่พี่น้องน้องนี่มันมีปลาขอแล้วก็มีปลาดุกปลาดุกหน้าอยู่เลยนั่นนี่ก็จะมีหอยนั่นนี่จะเป็นหอยสลีนะพี่น้องหอยสลีกับหอยหน้าเนี่ยมันอยู่นำกันได้อยู่บ่นี่หอยสลีหลายๆนี่หอยหน้าหอยสลีเอาไปลงบ่อนั่นแต่ว่ามีไข่อยู่ด้วยนะหลายเติบคันแม่ที่พูดนี่อยากกินแล้วนี่ก็เสียไปปล่อยลงน้องใหญ่เนี่ยตอนนี้มันก็แผลแล้วเนาะคันมันสิแผลหอยจูบแต่ก่อนหันเลี้ยงอยู่ในน้องอันนั้นมันบ่อยู่มันตายมันบ่มีแนวกินแต่ว่าพอมาปล่อยกับตบนี่คือรู้สึกว่ามันขยายพันธุ์ได้ดีเลยหลายเลยก็เลยว่าลองเอามานี่ก็จะเอาไปปล่อยน้องใหญ่เผื่อว่าน้องนี้มันบ่ได้ก็ยังน้องใหญ่ทิพก็ปล่อยตลอดอยู่เด้แต่ว่าแต่ก่อนมันมีเป็ดแล้วคือสิแม่นเป็ดกินพี่อยู่พี่ไข่ห้อยสลีเดี๋ยวสิเอาไปไว้น้องตัวหุ่นเนาะเด้นั่นนี่ก็มีห้อยหน้าอยู่นี่ไตอยู่ในนี่ห้อยหน้าตอนไหนนี่ที่ว่าปล่อยมือก่อนบ่เลื่อนอะไรนี่ห้อยหน้าไข่หอยเซอรี่ส่วนทิพย์ตอนนี้พี่น้องประมาณนี้กบมักถั่วงามงามกำลังสิได้กินหมากเลยแต่ก่อนนะปลูกใส่ข่างว่าซั่นคิดว่ามันเป็นข่างที่แท้บ่แม่นมักถั่วตังตอนนี้กำลังเริ่มดอกส่วนมักเพชรหันมันมืดซ้ำแล้วกำลังดอกใหม่ส่วนหน่อไม้แต่ละกอกำลังงามๆเลยเบิ่งดูตัวนี้ก็หน่อพี่หน่อพี่กำลังขึ้นใหม่3ยอดตัวนี้แม่นเอามาแต่ Vientiane ตัวนี้บ่แน่ใจว่าสิเป็นหน่อเลี้ยงน้องบ่หรือหน่อสร้างไผ่แต่ว่าตัวนี้หันบ่ได้เอาอันนั้นทมที่เพิ่นหน่อออกก็เลยเอาอันนี้กวดมาใส่หากะใส่แต่ว่าตัวนี้ที่ว่าน่าจะแม่นหน่อเลี้ยงน้องเพราะว่ามันบ่ใหญ่ นี่พวกขัวขาอิหยังหาได้กินอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าที่พันบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะ พวกหัวขามันจะอยู่แจ้ทั้งพี่ นี่ก็หลายต้นอยู่ พอได้กินอยู่หัวขา เบิ่งพาเบิ่งหน่อไม้อีกทั้งพี่ หน่อไม้นี่หลายกออยู่ได้ตะกี้หาที่ปลูกอยู่นอกแม่ที่หาใหญ่มาเขาทางนี้เบิ่งตัวนี้ก็1 2 3 4กอนี่ทางนี้4กอ นี่ก็กอหา บ่ทันได้ออกอันนั้น พี่ตัวมันออก เบิ่ง ต้นนี้ค่ะมันหมุนอันนั้นขึ้นมาป้ายมันเลยหักทิพเอาเฟืองนะกล้องแล้ววันนี้มันอยู่เฟืองขึ้นมาแล้วมันก็เลยหักเนี่ยหักก็เอาเฟืองออก เกิดใหม่ สี่หยอดห้าหยอดหลายอยู่ เดี๋ยวตัวนี้ก็คือกันขึ้นใหม่บักหลายๆนะ คือเฮาตัด ไม้ใส่บักหลายๆลำหนึ่งนะพี่น้องแล้วทีนี้อัน มันก็เลยปงหยอดขึ้นมาหลายเลยนี่ เมื่อวานที่พากระตกแต่ง เพราะว่าไอ้มันอยากหกนะ ตัดออกพี่แล้วก็ตัดออกใหม่ ส่วนผักคะหากับบริใต้เลยที่ปลูกค่ะ มันก็มีบางต้นใต้อยู่นี่ แต่โดยรวมก็ยังลายอยู่ยัง ติดปกลาย มันจะมีบางก้อที่ว่าที่ตอนมาปลูกเองค่ะแต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นตัวใดตัวนี้บ่จัก เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ คันเราบ่เก็บนี่จงป้าไว้จักหน่อยก็ได้ตอนปลูกใหม่ พี่ มันบ่ค่อยได้ตายเด้ที่ปลูกนะ เบิ่งดูพี่ แถวนี้แม่นเบิดนี่กกผักคะ ปลูกไว้ ตามชายแดนหัวเลย หลายอยู่ ผักคะหันบ่อึดกินแหล้วพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ผักตำนิ่ง กำลังใหญ่ขึ้นอันนี้ว่าเป็นมาหน่อยจักสิแม่นหรือบ่ต้นมาหน่อยยังบ่ทันได้ลองพันธุ์จักเทื่อแต่เบิ่งแล้วคือบ่อยากคือนะหรือว่ามันมีหลายสายพันธุ์ก็บ่จัก พี่ผักคะเฮา แต่มันคือบ่ขยายก็บ่ฮู้ โอ้ไก่นี่บ่รู้สิมาปลูกมา อันนี้ใส่ พี่ไก่มาเฮ็ดเบิดของพิมพ์ อันนี้ก็มาเขี่ยอีก ต้นเนี้ยที่ขุดเป็นหลุมลงแล้วมันเขี่ยบ่ออกปานใดมึงดูโตได้บ่ได้ขุด ต้นนี้ก็ขุดก็เขี่ยออก กกหมอกพริกค่ะกำลังดอก ต้นนี้ตอนนั้นมันบ่ได้ดอกได้ช่วงไอ้ยามแล้งได้นี่ค่ะเพราะว่าน้ำบ่พอ แต่ว่ามันก็บ่ตายพอมาฮอดยามฝนแล้วมันกำลังเริ่มดอกเริ่มหมากนี่หมากไหม ส่วนโตพวกนี้ที่ว่าเก็บไปแล้วหั้นนะ ดูหาไก่ควงควง ไก่นะ เขียวหมด ส่วนพวกที่เก็บไปแล้วค่ะมันอนามัยนี่กำลังเริ่มดอกใหม่บ่ทันได้เอาขี้ไก่มาใส่เลยนี่บ่ทันได้เอาขี้งัวมาใส่ขี้งัวมันเบิดก่อนมันบ่พอที่เอามาใส่ไอ้ต้นมักซิดาส่วนมักซิดาทิพย์กะไล่ตอนๆมันเด็ดงาออกจังซี่พี่น้องนี่อันนี้ฮะก็เริ่มเด็ดให้มันแตกยอดใหม่ทั้งพุ่นค่ะทิพย์เด็ดออกแล้วแตกยอดใหม่งามๆพี่นี่เด้เด็ดแล้วเพิ่นก็แตกยอดใหม่ขึ้นมานี่งามๆต้นนี้งามกว่าหมู่แล้วแม่นต้นนี้แล้วหมดส่วนมักซิดาประมาณนี้ส่วนนี้ก็พวกหนอกล้วยหยังก็น้องไผ่เอามาปลูกใส่ใหม่พี่ประมาณนี้โอ้ในนี่ก็หน่อไม้ฮะก็ขึ้นใหม่นี่ฮะก็มีหน่อขึ้นใหม่หน่อนึงนี่แต่กี้งัวเขามากินมันแล้วก็มันก็สงักไปด้นเติบฮะก็เริ่มขึ้นใหม่นี่ฮะก็เริ่มอยากมีหน่อขึ้นมาใหม่ส่วนทิพย์ส่วนหน่อยๆนี่ก็แย่งมือเสามือแรงได้นี่บ่ไหวนำไก่ไก่เขานี่อันนี้ทิพย์หวานหอมปอมหากก็ขึ้นนี่สวนผักบัวพยายามปลูกหลายเถื่อบ่อยากขึ้นเหลือแต่ไปเอาหอยลงมาเนี่ยเอาหอยลงน้องวิธีการปล่อยหอยที่ถูกต้องโอ้นี่เด้อันนี้ก็หอยโขเอ้ยหอยจูบมีอยู่เด้นี่โอ้ลายหน่วยอยู่โอ้นี่ลายหน่วยอยู่เด้หอยนี่กะนี่หอยเออนี่หอยจูบนี่หอยโอ้ลายเลยขนาดบ่ทันได้ปล่อยลงเด้นี่อันนี้หอยจูบแต่ว่าในน้องนี่บ่ได้มีไหมเด้ค่ะมีแต่บอลกระโงยเดียวนี่ไปเลยนี่ขยายพันธุ์หลายๆเลยหอยจูบนี่หอยโข่ง มันยังหน่ออยู่ได้นี่ ใครแต่ได้คือว่าเนาะตั้งใจว่า สิไปหาไอ้หอยโข่งมาป่วย กันมันตายพี่น้องเพื่อว่าเอาไว้ในห้องให้ไกลมันบ่รอดอย่างน้อยก็ยังมีรอดอยู่พี่ เรียบร้อย นี่มึงดูนะหอยจูบ อันนี้บ่เป็นตัวมาปล่อยใหม่เด้ ตั้งมีอยู่ในน้อง มันก็มีอยู่เนาะ นี่ <laughs> หอยจูบมึงดูนะมันคือขึ้นมาอยู่กับพี่เนาะ หอยจูบ อ่ะหอเทือนทั้งสั้นเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องไปเลาะตลาดเนาะ เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี